ซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิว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 อีกรอบนึงค่ะซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิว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 โอเคค่ะ เกิดมาเป็นฝนได้เนี่ยมีสี่ขั้นตอนด้วยกัน ตามที่ teacher เคยสอนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งต้องเป็นอะไรก่อนคะอ่าที่ขั้นตอนที่หนึ่งอ่าต้องเป็นน้ำก่อนนะคะ ถูกต้องค่ะ น้ำที่ teacher สอนคือ water ออกเสียงหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ water แปลว่าน้ำนะคะ น้ำในภาษาไทยนั่นเอง น้ำบนโลกของเรามีอยู่หลายที่เลยค่ะ เช่น น้ำทะเลนะคะอ่าน้ำในบ่อน้ำนะคะ น้ำในแม่น้ำนะคะ หรือว่าน้ำขัง น้ำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ แล้วเมื่อน้ำเจอกับพี่พระอาทิตย์ส่องแสงเข้ามา น้ำจะแปลงร่างกายเป็นอะไรคะเด็กๆ รู้หรือเปล่า แปลงร่างกายเป็นอะไร <laughs> แปลงร่างเป็นไอน้ำค่ะนะคะ ไอน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ ใครจำได้ vapor vapor ใช่ค่ะ vapor แปลว่าไอน้ำนะคะ ภาษาไทยอ่านว่าไอน้ำ อีกรอบหนึ่งค่ะ ไอน้ำอ่าแล้วเมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ ไอน้ำจะแปลงร่างเป็นอะไรคะเด็กๆอ่าเป็น เป็นก้อนเมฆถูกต้องแล้วค่ะ ภาษาอังกฤษที่ teacher สอนคืออะไรคะ ใครจำได้อ่า cloud cloud แปลว่าเมฆ ภาษาไทยค่ะ เมฆนะคะ เมฆก็คือละอองนะคะ สีขาวๆที่อยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ แล้วถ้าเมฆรวมกลุ่มเข้าใหญ่ๆ รวมกลุ่มเข้าใหญ่ๆ กลายเป็นเมฆสีดำจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็จะเกิดฝนตกนั่นเองค่ะ ฝนภาษาอังกฤษเรียกว่า rain rain ภาษาไทยเรียกว่าฝนอ่าภาษาไทยเรียกว่าฝนนั่นเองนะคะ โอ